สวัสดีครับ ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีแก้ปัญหานะครับที่ว่า เราเล่นเกมนะครับแล้วข้อความ Messenger ของ Facebook นะครับเด้งขึ้นมานะครับ ปัญหานี้เป็นกันเยอะนะครับผมก็เลยมาสอนนะครับวิธีการปิด การแจ้งเตือนนะครับข้อความใน Messenger ของ Facebook แล้วก็เพื่อนบางคนนะครับ สอน 2 วิธีเลยนะครับผมในคลิปเดียว ก็ก่อนอื่นนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ Messenger ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่โปรไฟล์นะครับ มุมบนซ้ายมือนะครับ โอเค หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราเลื่อนลงมาครับ หาคำว่า Chat Test นะครับผมเราก็ให้เราปิด Chat Test ไปนะครับ Chat Test นี่คือการปิดการแจ้งเตือนของเพื่อนทุกคนนะครับ ที่อยู่ใน Facebook ของเราหรือใน Messenger ของเราที่เราติดต่ออยู่นะครับ Chat Test คืออะไรนะครับ ก็คือไอ้เจ้าตัวที่ว่าถ้าเพื่อนเราส่ง Messenger ขึ้นมานะครับ Messenger ก็จะเด้งข้อความ นะครับขึ้นมาเลยนะครับ เป็นกลมๆนะครับ แล้วก็เป็นรูปโปรไฟล์ของเพื่อนที่ทักมานะครับ อันนั้นนะครับคือ ปัญหาที่กวนใจเรานะครับ ตอนเราเล่นเกมถูกไหมครับ วิธีการปิดก็คือปิด Chat Test ตรงนี้ไปนะครับ ก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ไปได้ ต่อมานะครับ เราจะปิดบางคนนะครับ ก็คือผมต้องการจะปิดอันนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็มาที่เนี่ยครับ นี่เครื่องหมายนี้นะครับ เราก็มาปิดครับ แล้วเขาจะขึ้นมาครับ การปิดการแจ้งเตือนสำหรับสนทนานี้ เขาจะมีเวลาให้เรานะครับ เราคิดว่าเราจะปิดเป็นนาทีเป็นชั่วโมงหรือไง หรือจนฝ่าเราจะมาเปิดอีกนะครับ ในที่นี้ขอเป็นจนฝ่าเราจะมาเปิดอีกนะครับ แล้วก็ กดออกเลยครับ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็ลดปัญหานะครับ การ แจ้งเตือนของ Messenger ขึ้นมานะครับ โดยที่ว่าเราอาจจะไปทำอย่างอื่น หรือเราอาจจะทำคลิปวิดีโอ หรือเราจะเล่นเกมนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ก็ปัญหานี้จะหมดไปนะครับ ที่ว่า Messenger เด้งขึ้นมากวนใจเรา นะครับ ก็ลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ อันนี้นะครับ ผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอที่ผมนำเสนอมานะครับ ก็มีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับผม โอเค ส่วนคลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็รอติดตามชมกันได้ว่าจะมาสอนเทคนิคอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ